สวัสดีค่ะพี่น้องยายธรไป เบิ่งในแอนนี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปพ้อข้าวเหนียวกีบเดียวเลยอยู่สอบหนึ่ง เลยอยู่สอบบุยหนึ่งจากที่ยายธรปฏิเสธไปบักหลายคนว่ามีบ่ยายธรก็ตอบว่าเมิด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 อย่างเดียวเนาะบัดนี้ไปพ้อไปพ้อมาเลยไปพ้อสอบหนึ่งพี่น้องเลยเหลืออยู่นี่เห็นบ่นี่ก็เลยมาให้เบิ่งผู้ใดอยากได้โค้งสุดท้ายก็สิแม่นอันสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าหัวก็เห็นสอบขอโทษอีหลีผู้ใดติดทักเขามากกว่าเหรอยายธรก็ตอบว่าเบิดอย่างเดียวบัดนี้สอบหนึ่งเหลืออยู่ยี่สิบโลสุดท้ายค่ะพี่น้องท่านผู้ใดคิดว่าอยากเฮ็ดลาแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้าวนาปีเด้พี่น้องข้าวนาปีที่แบบว่าอายุแบบว่าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมือหน้าลุ่มหน้าต่ำอันบ่ล่มเด้นี่ค่ะเขาพันเขาบ่ล่มเด้นี่ไปพ้อพอดีสอบหนึ่งนี่สะดอกพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวทักเขามาเด้อเหลือบ่หลายมีอยู่ยี่สิบโลนึง มีอยู่ยี่สิบโลเองค่ะพี่น้องนี่ยายธรกับฟัดกับยังเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เม็ดก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่น้องเบิ่งนี่ ตามรูปเลยเด้อค่ะเด้อ ตามรูปนี่เห็นบ่นี่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องยายธรกับแพ็คใส่ถุงจังซี่หนึ่งถุงหนึ่งมันก็โลหนึ่งกิโลห้าขีดค่ะพี่น้องนี่มีไม่หลายนะคะมีเท่านี้แล้วก็เหลืออยู่นี่สำหรับผู้ใดอยากได้เป็นโลจังซี่ค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็เฝ้าคลิปนี้จะลงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเลยตัวเนี้ยไปก็คือจะเป็นสิ้นปีเลยนะค่ะเด้อจะเป็นสิ้นปีหกห้าเลยเขาตอนนี้ดำไปแล้วเกิดไปแล้วแต่ว่าอันนี้หัวก็จะมาเห็น เห็นพันเขาเหลืออีกอยู่สอบหนึ่งก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งผู้ใดสนใจทางช่องนี้เนาะค่ะเนาะทางช่อง YouTube ของเรานี่ทักมาก่อนใดก่อนค่ะพี่น้องหมดแล้วหมดเลยนะคะนี่ ข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงบ่ล่มค่ะพี่น้องนี่